รายงานการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ชำนาญการ ข้อมูลทั่วไป ข้าพเจ้า นางสาวภัสราพร พลสวัสดิ์ วิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียน Banthamthonglang สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ข้อ หนึ่ง ภาระงานตามที่กคศกำหนด ข้าพเจ้ามีชั่วโมงการสอนตามตารางสอน รวมจำนวน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการ และรับผิดชอบครูประจำห้องสมุด ข้อ สอง ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชาภาษาไทย กำหนดการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ข้อ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ข้อ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้ และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ข้อ หนึ่งจุดสี่ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีการพัฒนาและสร้างนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการเรียนรู้ และแหล่งการเรียนรู้ แบบฝึกทักษะการปฏิบัติจริง โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะความคิด และสร้างนวัตกรรม ข้อ หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และเก็บผลการเรียนรู้ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ข้อ หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์งานวิจัยในชั้นเรียน โดยเน้นที่กระบวนการวิจัย เพื่อแก้ปัญหาความแตกต่างของผู้เรียนรายบุคคล หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อผู้เรียน ข้อ หนึ่งจุดเจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการพัฒนาการจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสม โดยส่งเสริมกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี ข้อ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการพัฒนาการจัดกิจกรรม อบรมบ่มนิสัยให้กับผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนทางด้านคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน ข้อ สองจุดหนึ่ง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชา ข้าพเจ้ามีการพัฒนาการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชาภาษาไทย เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สร้างรูปแบบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชาให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน ข้อ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้ามีการพัฒนาการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยออกเยี่ยมบ้าน คัดกรองนักเรียน รวมถึงผู้ปกครอง เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน ข้อ สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการพัฒนาการร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ข้อ สองจุดสาม ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะการใช้ภาษาไทย เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน ข้อ สามจุดสอง การมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาให้นักเรียนเข้าร่วมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของวิชาภาษาไทย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในกิจกรรมสื่อทำมือ สื่อเทคโนโลยี ข้อ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาการนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง และสาม โดยใช้นวัตกรรม Happy Activity Model สภาพปัญหา นักเรียนจดจำพยัญชนะและสระไม่ค่อยได้ ขาดทักษะการอ่านสะกดคำ และขาดทักษะการเขียนคำให้ถูกต้อง ที่ดำเนินงาน การวางแผน หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตร สอง ออกแบบเอกสารประกอบการเรียนรู้แบบฝึกทักษะการอ่าน สาม ตรวจสอบคุณภาพกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ ปรับปรุงพัฒนาเอกสารประกอบการเรียนรู้แบบฝึกทักษะการอ่าน การปฏิบัติ คือการนำเอกสารประกอบการเรียนรู้แบบฝึกทักษะการอ่านไปใช้กับกลุ่มเป้าหมาย การตรวจสอบ ศึกษาประสิทธิผลของการใช้เอกสารประกอบการเรียนรู้แบบฝึกทักษะการอ่าน การปรับปรุงแก้ไข หนึ่ง ปรับปรุงแก้ไขเอกสารประกอบการเรียนรู้แบบฝึกทักษะการอ่าน สอง นำประเด็นดังกล่าวเข้าสู่วง พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวทางการพัฒนาตามประเด็น สาม ศึกษาตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา เพื่อใช้แก้ปัญหาในรอบปีถัดไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง และสาม ร้อยละแปดสิบมีความรู้และทักษะการอ่าน เชิงคุณภาพ คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง และสาม ร้อยละแปดสิบ มีความพึงพอใจ มีความสุข จากการใช้นวัตกรรม Happy Activity Model ผลการพัฒนา นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีความรู้และทักษะผ่านเกณฑ์ มีการพัฒนาทักษะการอ่านเพิ่มขึ้น สามารถอ่านคำ เขียนคำ ได้สูงขึ้น มีความพึงพอใจ และมีความสุขในการเรียนวิชาภาษาไทย